สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำชุดห้องนอนสไตล์ Luxury แต่มีความโมเดิร์น minimal เล็กๆนะคะ คือชุดห้องนอนรุ่น Perfect ค่ะ มาพร้อมกับเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ ที่เป็นหัวเตียงแบบหัวเบาะค่ะ ที่มีพร้อมกับเป็นตัวตู้ข้างเตียงนะคะสองข้าง หัวเตียงนะคะจะมีปลั๊กทั้งสองข้างเลยนะคะ มีช่องเสียบสองหัวแล้วก็สามหัว แล้วก็มีช่องเป็น ยู เอส บี ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบยืนนะคะ ความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนค่ะ ฟังก์ชันของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ดีมากๆเลย เพราะว่าสามารถปรับไฟ แอล อี ดี ได้ถึง สาม ระดับเลยนะ ขนาดด้านล่างนะคะจะเป็นลิ้นชักที่ให้มาถึง หก ลิ้นชักเลยนะคะ แล้วก็สามารถเก็บของได้เยอะมากจุใจแน่ๆ สำหรับสาวๆนะคะที่มีเครื่องสำอางหรือของกระจุกกระจิกอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่แน่นอนแล้วชิ้นสุดท้ายในเซตนี้ที่มาใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือตู้เสื้อผ้าค่ะ ขนาด สองเมตรยี่สิบห้าเซนนะคะ คือความกว้าง ส่วนช่องตรงกลางนะคะ จะเป็นช่องแบบเหมือนตู้ดาวไลท์นะคะ ก็คือเป็นตู้โชว์นั่นแหละ แต่ละชั้นเนี่ยเป็นชั้นแบบกระจกสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมต่อชั้นนะคะ ตัวไม้นะคะจะเป็นตัวไม้ เอ็ม ดี เอฟ ทั้งหมดเคลือบด้วยผิวเมลามีนค่ะโดยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ทั้ง สาม ชิ้นในเซตเนี่ย ราคาเพียงนะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลย เพราะแต่ละชิ้นนะคะ ฟังก์ชันครบ สินค้ามีคุณภาพนะคะ ตามแบบมาตรฐานโรงงานเลยนะคะ คลิปถัดไปพลอยจะมารีวิวอะไร เดี๋ยวรอติดตามก็ได้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับทางร้านด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย